สวัสดีครับเพื่อนๆว่า ตอนนี้นะครับผมก็คิดว่า น่าจะมาเล่าสู่กันฟังในเรื่องเกี่ยวกับ ชีวิตนะ เพื่อนๆบางคนอาจจะมองว่า สงสัยต้องได้สาธุแน่ๆเลย <laughs> ใช่ฮะน่าจะเป็นอย่างนั้น คือจริงๆแล้วเนี่ย ผมอยากจะแชร์มุมมองเกี่ยวกับ เรื่องของ การใช้ชีวิตนะฮะก็อย่างผมเนี่ยคือ จริงๆแล้วเนี่ยเป็น ชอบเดินทางโดยมอเตอร์ไซค์นะครับ ทีนี้มันมีอยู่ว่า คือ ผมเนี่ยเคย คือเวลากลับบ้านเนี่ยต่างจังหวัดเนี่ย ประมาณ300โลได้นะจาก กรุงเทพไปโคราชนะครับก็ เดือนละครั้ง แต่บางทีก็ 2-3 เดือนครั้งก็มีนะครับ แต่เราก็พยายามจะกลับให้ได้ บ่อยที่สุดแหละ ทีนี้เรื่องของการเดินทางเนี่ย มันก็มีมุมมองชีวิตอีกมุมมองหนึ่งนะฮะ คือจริงๆ ผมก็ สัมผัสมา แบบว่ารู้สึกว่ามันแตกต่างกันนะ แตกต่างกันยังไงฮะ เพื่อนๆจะงงว่า ปรัชญาชีวิตอะไรวะเนี่ย <laughs> จริงๆ ก็น่าจะใช่นะฮะคือผมอยากจะแชร์เกี่ยวกับเรื่อง มุมมองของเราอะว่าเรื่องของการเดินทางเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ คิดว่าดำรงไว้เรื่องของ มีแม่ค้าเข้ามา <laughs> ผมเลยสะดุดเลย โอเค แม่ค้าลอตเตอรี่ นะครับ เดี๋ยวแม่เยินเยอะเนาะเดี๋ยวเพื่อนจะงงๆกันว่ามึงจะพูดอะไรวะเนี่ย <laughs> ตรงเนี้ยจุดตรงเนี้ยผมมาจอดประจำนะตรง แถวมีนบุรี เส้นด้านใน อันนั้นไปมีนบุรีอันนี้ผมจะกลับบ้านนะ ผม ขี่รถเนี่ย การขี่รถ มอเตอร์ไซค์ ขนาดซีซีต่างกันเนี่ยมุมมองมันต่างกันนะ ต่างกันยังไงฮะก็คือ มอเตอร์ไซค์คันใหญ่บิ๊กไบค์หรืออะไรเงี้ยเวลาขี่มันเร็วใช่ไหมฮะ บางทีก็ตามรถยนต์เลยอ่ะพูดง่ายๆ ออกขวาเลย การที่เรา ใช้ชีวิตแบบนั้นอ่ะมันก็ แล้วแต่มุมมองแล้วแต่คนคนหนึ่งเขาก็ชอบในเรื่องของความเร็วเรื่องของ การที่จะ ไปเป็นกลุ่ม เป็นพวกนะครับ โดยใช้ความเร็วสูง มันเป็นความบันเทิงเป็นความที่เรารู้สึกว่ามันก็เป็นอะไรอีกแบบที่คนส่วนใหญ่ก็จะเป็นอย่างนั้นกัน บางคนก็ทำ YouTube ทำอะไรหารายได้อะไรเนี่ยครับ ผมเองก็อยากจะทำงั้นมันเหมือนกันนะแต่ ไม่เก่งในเรื่องตัดต่อหรืออะไรเงี้ยแล้วก็ยุ่งยากวุ่นวายเรื่องของ เทคโนโลยีตรงเนี้ยผมก็เลยเนี่ยบางทีผมก็จะพูดสดๆอย่างนี้เลย เอาแบบนี้เลยไม่ตัดต่อไม่อะไรเลยแบบ ผมก็เคยขี่รถคันใหญ่บิ๊กไบค์ คือ มันก็ คิดว่าตัวเองอ่ะคือ จังหวะนั้นอ่ะบางทีในเรื่องของ อาจจะเรื่องของ ต้องไปให้ทันเวลา บางทีมีฉุกเฉินเลยต้องรีบกลับบ้านอะไรเงี้ย มันก็เป็นเหตุผลอย่างหนึ่งเหมือนกันนะ แล้วก็เป็นความสะดวกสบายของเราไม่เหนื่อยง่ายอะไรประมาณนี้ฮะ ก็ข้อดีข้อเสียก็ต่างกันไปกับการขี่รถเล็ก ตอนนี้เหรอตอนนี้ผมบอกได้เลยว่าผมขี่คันเล็กอยู่ ก็ด้วยสาเหตุที่เรื่อง มีอุบัติเหตุนิดหน่อยเรื่องการเงินนะครับ จริงๆผมก็ไม่มีนะแต่ว่าญาติพี่น้องเรามี ก็เลยต้องช่วยเขานะครับก็เลยต้อง ขายไป ตอนนี้ก็ จริงๆก็ขี่รถเล็กมาก่อนเคยขี่เหมือนกันนะ แต่ผมก็มองว่าตัวไหนมันดีก็สรุปว่า เป็นตัวนี้นะครับ นี่เลย นี่เลยนะครับไม่ได้โปรโมท ยี่ห้ออะไรนะฮะก็คือเราใช้งานแล้วรู้สึกว่า มันดีอันนี้เพิ่งออกใหม่เลยนะ ดอกเบี้ย 0% ฟรีดาวน์ ไม่ใช่ดอกเบี้ย 0% ฟรีดาวน์ แล้วก็ผ่อนยาวๆอะไรเงี้ยแต่บางทีผมก็ชอบปิดอ่ะบางทีเราผ่อนไปแล้วก็จะปิดถ้ามีเงินอีกทางใดทางหนึ่ง มาปิดก็ บริหารกันไปนะครับ ทีนี้มุมมองยังไงเหรอที่ผมบอกไว้ตั้งแต่ต้น การขี่รถเร็ว ออกทางขวาเนี่ยมันก็เป็นมุมมองอีกแบบหนึ่ง พอมาขี่รถเล็กแบบนี้ ผมมาเจออะไรหลายอย่างที่ประทับใจนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ แค่เอาง่ายๆเลยเรื่องของการหยุด ให้คนข้ามถนนเนี่ยฮะ แล้วเขายกมือไหว้เราอะ ผมเนี่ยแบบ รู้สึกดีใจอ่ะรู้สึก อิ่มในใจอ่ะมันหาซื้อไม่ได้นะไอ้แบบเนี้ย ความรู้สึกเนี้ย ไม่ใช่ว่ารถใหญ่จะหยุดไม่ได้รถใหญ่ก็หยุดได้แต่ว่า ในเรื่องของมุมมองบางมุมมองที่อาจจะเร่งรีบไปแล้วก็รีบโดยที่ไม่สนใจอะไรเลย อาจจะไม่ทันด้วยอะไรเงี้ย เห็นไฟ เหลือง ก็บิดละอะไรประมาณเนี้ย ผมก็เคยทำนะแต่ว่าไม่บ่อย ไม่บ่อยเลยแหละไอ้แบบนั้นอ่ะแล้วก็อย่าทำนะครับแบบนั้นไม่ดีอันนั้นตัวอย่างไม่ดี พอขี่รถเล็กเนี่ยความเร็วมันต่ำ เราได้เห็นอะไรที่เก็บตกข้างทางได้เยอะนะครับ คือมองละเอียดมากเลยนี่ผมเอาอะไรมารู้ไหม <laughs> อาหารหมาบางทีเห็นเขาอยู่ข้างทางก็ นี่แหละครับผมก็ซื้อของดีไปเลยนะ แล้วก็มีแบบเปียกก็มีแล้วก็มีพวกถุงมือมีอยู่ใต้เบาะเนี้ย มีพวก ถาดพวกไอ้ใช้แล้วทิ้งไอ้รีไซเคิลนะครับ ประมาณนี้ ผมก็ นี่ก็เดี๋ยวไปตรงปราจีนผมก็จะไปตรงเส้นบายพาสหน่อยอาจจะเจออะไรประมาณนี้ครับมีเส้นบายพาสออกไปทาง ผมจะออกไปทางประจันตคามนะ แต่ขา มากรุงเทพเนี่ยเขาเรียกขาออกเขาขาเข้าไม่รู้ขาเข้าใช่ไหมขาเข้ากรุงเทพผมก็จะไป เคยเห็นอยู่นะไอ้ตรง สระบุรีตรง โรงงานปูนซีเมนต์อ่ะ นั้นผมก็จอดนะตอนนั้นผมใช้ตัว 300อยู่ คือตอนนี้ผมใช้เกือบทุกรุ่นเลยไป แล้วก็ขายไปหมดละ แต่ว่าดีแล้วผมที่ผมมาใช้ตัวเนี้ยผมรู้สึกว่าผม จะใช้ตลอดไปนะ มอไซค์เล็กแบบเนี้ยคือก็มี ส่วนดี จริงๆผมก็ อยากให้เพื่อนๆยึดถือคำว่า อะไรก็ตามที่เราเจอปัญหาต้องคิดเสมอว่าอะไรก็ดีนะ แค่นี้ฮะ อะไรก็ดีนะ เรามาเจอปัญหาเรื่องของ สิ่งที่ว่า เป็นอะไรที่ยกตัวอย่างเช่นเรื่องของการเงิน ถ้าเราไม่เจอเรื่องของการเงินเนี่ยเราจะคิดว่าเรา ไม่เคยรู้สึกลำบากพอมาเจอเรื่องลำบากแล้ว เราก็มองอีกมุมว่า มันมีค่านะเงินเนี่ย ก็เลย ที่เลือกรุ่นนี้ก็เพราะประหยัดด้วย ประหยัดน้ำมันมากนะครับก็ ผมก็เลยกลายเป็นคนประหยัดไปเลยอ่ะก็คือขี่ไปเรื่อยๆเนิบๆนะครับ นี่ผมก็อยากใช้รถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าขนาดใหญ่นะเป็นบิ๊กไบค์ไฟฟ้าอยากมี ยี่ห้อที่เขาพัฒนามาได้ขนาดนี้ ที่วิ่งไกลๆหน่อยนะแล้วก็มี ที่ชาร์จของ DC เหมือนรถยนต์เนี่ย อันนั้นก็อยากได้นะแต่จริงๆผมก็ใช้มอเตอร์ไซค์ ไฟฟ้าอยู่เหมือนกันอยู่ที่กรุงเทพนะครับ อีกคันหนึ่ง ก็ไม่ทิ้งหรอกนั้นใช้นานแล้วใช้แบบ ไม่อยากขายอะ ชอบอะแบบไฟฟ้า อันนี้เดี๋ยวผมก็ มุมมองสรุปแล้วกัน ยาวแล้ว10 นาทีแล้ว ก็ไม่มีอะไรฮะเราเผื่อว่าเราที่ทำคลิปแบบนี้เราอาจจะได้กลับมามองมาดู คลิปของเราเองก็ได้ว่าเราพูดอะไรไป สรุปก็คือ การเดินทางอ่ะ มันจะมีคนเน้นจุดหมายปลายทาง แต่ผมน่ะเน้นจุดหมายรายทาง ก็ยังไงก็คือรายทางไงฮะเราสามารถเก็บรายละเอียดของรายทางได้เพราะรถเราวิ่งช้า เราก็จะเห็นสิ่งต่างๆเห็นในเรื่องของการมีน้ำใจให้อาหารสุนัขจร จริงๆ ก็แล้วแต่รูปแบบของมนุษย์นะฮะแต่ว่า สิ่งที่จรรโลงจิตใจอ่ะก็คือการดำเนินชีวิตไปอย่าง ช้าๆมั่นคงมีสติ อะไร ที่เป็นปัญหา เราก็นึกซะว่า อะไรก็ดีนะ มันก็ดีนะ อะไรก็ดี มันก็ดีสิ <laughs> แล้วก็หัวเราะไป การที่มีคนยกมือไหว้เรามันอิ่มอกในหัวใจอ่ะ มันแบบว่าผมอาจจะเป็นคนที่ว่า น้ำตาซึมง่ายก็ได้มั้ง บางทีไม่อยากปัด ดูเพจดูอะไรเลยนะเจอแต่ น้องหมาน่าสงสารนะฮะ ผมก็ เคยคิดนะอยากจะมีเงินมีอะไรเงี้ย ถูกหวยสักทีก็จะทำบุญครั้งใหญ่อะฮะอยากจัดการเรื่องปัญหาสุนัขจรเหมือนกันอะ บางทีคิดไปใหญ่นะอยากเป็นสส อยากเป็น ตัวแทนประชาชนที่คิดในเรื่องของเรื่องตรงนี้ จัดการให้เป็นรูปธรรมอะฮะ มันเหมือนจะไม่มีใคร ไม่มีประโยชน์สำหรับคนทั่วๆไปนะแต่ว่า คนที่เขารักหมาเขารู้ดีอะไม่ต้องพูดอะไรมากเลย ถ้าเกิดเราทำได้แล้วเราจัดการได้ไม่มีหมาจร ถึงมีเราก็ให้เขามีที่ มี ที่อาศัยมีคนมาดูแลได้ มันก็เป็นสิ่งที่ดีมากเลยนะ ไม่มีปัญหาระหว่างเพื่อนบ้านคนไม่ชอบ ก็มี อะไรประมาณเนี้ย มันก็เป็นมุมมองเล็กมุมมองหนึ่ง เป็นปัญหาที่ว่าอาจจะไม่ใช่เรื่องใหญ่สำหรับบางคน เนี่ยผมก็จอดอยู่ตรงนี้นะ ตรงนี้เป็นทุ่งนาสวยมาก <laughs> บางทีเจออากาศเย็นๆอากาศนั้นดีนะอยากจะให้ประเทศไทยมีอากาศหนาวสักครึ่งปีอะ คนจะขี่รถมีความสุข แต่นี่ผมก็จอดบ่อยนะเพราะว่ารถ ต้องจอดบ่อยประมาณ นี่ผมไปกรุงเทพก็ จากกรุงเทพโคราชเนี่ยผมก็ใช้6 ชั่วโมง5 ชั่วโมงชั่วโมงไปเรื่อย แต่ถ้าเป็นคันใหญ่ก็ ไม่ค่อยจอด จอดน้อยอะไรเงี้ย ถ้าเรา ไม่เดินทางมาแบบช้าๆเงี้ยมันคงจะไม่มีมุมมองที่อีกแบบหนึ่ง ได้อย่างเสียอย่างแต่ผมว่าอย่างนี้ดีสุดละ ก็ไม่มีอะไรครับเพื่อนๆก็ เดี๋ยวขอจบแค่นี้เพราะว่า ผมก็ คิดเหมือนกันนะบางทีนึกออกอะไรออกมาก็พูดออกมา ตอนขี่มอเตอร์ไซค์ก็ฟังเพลงแล้วผมก็ฟังเพลงไปด้วยมันมี บลูทูธอยู่ เป็นบลูทูธแบบไม่เจ็บหูนะแบบบางๆนี่ไม่ได้โปรโมทนะเอาดูแล้วกันเพื่อนๆก็ไปหาดูเองนะแบบเนี้ย ใส่แบบหมวกกันน็อกแบบเต็มใบก็ อาจจะมีบ้างนิดหน่อย แต่ว่าไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่นะครับ อันนี้ที่ผมเอาหมวกนี้มาเพราะว่าไอ้ตัวนั้นผมมันหักแล้วก็ไอ้ตัวกล้องหน้าหลังเนี่ยดันเสียพอดี ก็เลยต้องเอาตัวนี้มา ก็ถ้าเพื่อนเดินทางไกลๆก็ อาจต้องระวังด้วยนะครับ รถใหญ่รถอะไรเงี้ย มาแล้วเนี่ย คือรถเล็กเราเนี่ยวิ่งทางซ้ายอ่ะถนนทางซ้ายมันจะเป็นหลุมเป็นบ่อล้อมันเล็กก็ต้องระวังด้วยนะครับ ต้องมองกระจก มองหลังบ่อยๆนะครับใช้สายตามองแวบๆนะครับผมก็ติดจากรถใหญ่อะไรฮะคือรถใหญ่มันจะหันแบบหันหัวไม่ได้นะมันสะบัด ถ้าขี่ความเร็วอะ อันตรายแต่อันเนี้ย ขี่ไม่เร็วผมมองได้เลยอะจนแบบว่ามอง หัวส่ายสบายอะ อ่ะก็15 นาทีพอดีนะครับเพื่อนๆก็เดี๋ยว มี ความคิดเห็นมีเม้นอะไรก็เชิญเลยนะครับ เอาแบบคำสุภาพนะครับ คำสุภาพ ถ้าจะด่าก็ด่าสุภาพนะครับ ไม่รู้ด่าไงเหมือนกันนะตรงนี้วิวดีนะฮะ ก็ลองดูครับใครมา เห็นผมจอดรถให้อาหารหมาก็ทักทายได้นะครับ จริงๆก็เจอน้องๆเนี่ย ไม่ค่อยบ่อยนะ ผมก็จะเน้นไอ้ทางที่เปลี่ยวๆก็ต้องระวังด้วยบางทีสุนัขเป็นฝูงเป็นอะไรก็ต้องระวัง ในเรื่องของการให้อาหาร ให้ ไกลๆอะไรเงี้ยถ้าเกิดจอดรถไกลๆน้องก็มองอยู่แล้วแหละแล้วก็ให้ตรงเนี้ยปุ๊บอะไรเงี้ย ไม่รู้จะทำไงครับผมก็ เห็นแล้วก็สงสารมากเลยอ่ะ ยิ่งแถวสูงเนินนะแถวโคราชทางสูงเนินทางพิมายที่ข้างทางอ่ะเป็นป่า ป่าอ้อยอะไรแถวนั้นอ่ะ โอ้ยนี่ว่าจะจบแล้วเนี่ย17 นาทีแล้ว ก็เพื่อนๆก็สาธุนะครับ ลองแชร์มุมมองให้ฟัง ว่า เราเอาเข้าระบบออนไลน์ระบบโซเชียลเดี๋ยวเราก็คงต้องมาฟัง ของตัวเองแหละอีกสัก10 ปีข้างหน้า5 ปีอะไรเงี้ยครับ อย่างน้อยก็ให้มีกลุ่มมีพวก มา ร่วม กิจกรรมร่วมความคิดในเรื่องของการพัฒนาประเทศเราในอนาคตนะฮะเราก็อายุ มากแล้วแหละ แต่ก่อนก็ไม่มีมุมมองแบบนี้นะมาเรื่องของ การเมืองเรื่องของอะไรเนี่ยเราก็เก็บข้อมูลมานะแล้วก็ รู้สึกว่าเราก็ อยากจะทำอะไรให้มันเป็นระบบเหมือนกันนะ อยาก จะเป็นผู้นำเหมือนกัน ผู้นำในที่นี้คือเป็นตัวแทนประชาชนนะครับไม่ใช่ผู้นำ พูดผิดเป็นตัวแทนประชาชน แชร์ความคิดของเราอะไรเงี้ย ในจุด เด่นที่เราต้องการที่จะทำ ในเรื่องของการให้ ประชาชน เข้ามามีส่วนร่วมให้ชัดเจนโดยใช้โซเชียลโดยใช้เทคโนโลยี ออนไลน์ให้มันชัดเจนเป็นรูปธรรม เอาความคิดของประชาชนข้อเสนอแนะของประชาชนเนี่ย อาจจะทำเป็นโพลเป็นอะไรอย่างเงี้ยฮะ ไม่ใช่ความคิดของเราเองแต่เราอยากจะทำช่องทางแบบนี้ หาเสียงซะแล้วไหมล่ะ ไม่รู้จะกล้าแชร์ไหมเนี่ยแบบเนี้ยสงสัยจะมีคนมา <laughs> ด่าซะมากกว่าแล้วมั้งเนี่ย ไม่เป็นไรครับก็จริงๆสรุปแล้วนะสรุปยังไงอะ จุดหมายปลายทางกับจุดหมายรายทางมันต่างกันลอง ไปคิดดูให้ละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ